Il m'a dit où j'ai moi chanté. Pas dans les reins, j'ai dans la route. Il avait une copine, je crois qu'il a caché. Je suis pas tombée, ça m'a fait la tête. Moi, tu t'appelles, tu fais la fête. Quand je m'en bats les reins, j'ai besoin la vraie. Trop tard, trop tard, j'ai trop loin pour toi. Trop tard,
D J Nang Surya.
trop tard pour toi.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ช่องครูป๊อปกะจ่าเบียร์นะคะ วันนี้ ทุกคนเห็นไหมเรามีอะไร เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำวุ้นกะทิกันนะคะ เออลูกเป็ด อืมเห็นไหมเห็นต้นทุนไหมลูกเป็ดนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ น้ำนะคะสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบน้ำน้ำเปล่านะคะ น้ำอุณหภูมิห้องได้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็น น้ำมะพร้าวนะคะ นี่น้ำมะพร้าว นี่เห็นไหม สองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ น้ำ แถมเนื้อด้วยนะคะ มีเนื้อด้วย เนื้อตามที่เราต้องการเลย เราอยากได้เนื้อน้อยเนื้อมากตามที่เราต้องการเลยนะคะ มีเนื้อด้วย ต่อไปนะคะ น้ำกะทิ เราใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ ตาอร่อยดีหรือตาอะไรก็ได้นะคะ ที่ทุกคนชอบนะคะ ตาอะไรก็ได้ แต่ว่าอันนี้ป๊อปเลือกมาเป็นตาอร่อยดีนะคะสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำตาล น้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ต่อไปผงวุ้น หนึ่งส่วนสองนะคะหนึ่งส่วนสองวุ้นนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้แกะนะคะ เกลือเช่นเดียวกันนะคะหนึ่งส่วนสองกรัม เช่นเดียวกันนะคะ เฮ้ยผงวุ้นมันสิบสองกรัมวะเอาไว้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเอาน้ำที่เตรียมไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยในหม้อเลยนะคะ แล้วก็นำผงวุ้นที่เตรียมไว้นะคะ นี่ ผงวุ้นนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เบาๆนะ ระวังมันกระจาย อืม ทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นกับน้ำมันเข้าตัวกันนะคะ ไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรเลยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะคะสิบห้านาที หลังจากที่ทิ้งวุ้นไว้สิบห้านาทีนะคะ เราก็มาต้มวุ้นให้เดือดกันเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ ป๊อปเปิดที่สองร้อยนะคะ ตั้งไปเลยแล้วก็คน นานไปปะ ให้มันเดือดกัน หลังจากที่ผงวุ้นเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะ น้ำตาลใส่ลงไปเลย ว้าว แล้วก็เกลือนะคะ ตามลงไปเลย หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำมะพร้าว นี่น้ำมะพร้าวนะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลย นี่ แล้วก็คนอีกหนึ่งรอบนะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้เราใส่น้ำมะพร้าวลงไปแล้วนะคะ มันเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตามด้วยกะทิลงไปเลย ใส่กะทิเลยนะคะ ใส่กะทิให้หมดเลยนะคะ หอมมาก โหยหอมมากเลยอะ หอมกลิ่นกะทิมากๆเลย นะ คนไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็รอให้มันเดือดเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็รอให้กะทิมันเดือดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพอมันเดือดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ต้องเอาไปกะทิไปพักไว้ให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ ให้มันเย็นก่อนนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะเราจะไปใส่แป้นพิมพ์นะคะ มันเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วเราก็ตั้งทิ้งไว้สัก สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวเย็นนิดนึงนะคะ ไปเลย ต่อไปนะคะ เมื่อกี้เราพักไว้ใช่ไหมคะ ให้มันเย็นนะคะ ตอนนี้มันก็เย็นแล้วนะคะ เย็นได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปหยอดใส่แป้นพิมพ์กันเลยนะคะ นี่น้อง เออนะคะโอ้เป็นฟอง ถ้าเป็นฟองเดี๋ยวเราเอาไม้จิ้มฟันนะคะ
Il m'a dit des rouges,
เขี่ยได้นะคะ
je m'en bats les reins, je veux dans la vraie.
เป็ดจะเอียงๆนิดนึงนะ
Je suis pas toute bête, à marquer la tête. Moi tu t'appelles, tu fais la fête. Je m'en bats les reins, je veux dans la vraie. Trop tard, trop tard, c'est trop loin.
เป็ดจะเอียงนิดนึง เราต้องจับให้มันเซ็ตตัว
Pour toi.
ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่แป้นพิมพ์ไม่พอนะคะ เป็ดไม่พอก็เลยต้องเป็นสับปะรดด้วยช้างด้วยนะคะ ดอกไม้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้มันก็จะเริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่เย็นกันหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไปเลย หลังจากที่เราเอาไปแช่เย็นแล้วนะคะ นี่ออกมาก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะใส่จานกันเลยนะคะ ไปเลยนะคะ ถ้าแช่เย็นแล้วอ่ะ มันจะแกะง่ายมาก เนี่ย แค่แกะอย่างนี้เอง ดึง อ้าว นี่ แต่ว่าระวังปากมันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวปากมันจะขาด อืม เย้ เอาเป็นรูปแบบนี้ อุ้ย หนังยางมันหัวขาด น่ารักอ่ะ กินให้ดูนะคะ อืม นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้นกะทิของเรานะคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ไปทำตามได้เลยนะคะ รูปแบบแบบไหนก็ได้อย่างที่ ทุกคนชอบนะคะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้เห็น เอ่อ คลิปใหม่ๆนะคะ